ทางด้านของกองทัพนะคะออกมาชี้แจงว่าไม่มีการถอนกำลังออกจากทำเนียบรัฐบาลนะคะยืนยันอนุญาตให้แกนนำม็อบประชาธิปัตย์เข้ามาใช้เฉพาะตึกสันติไมตรีเพื่อแถลงข่าวเท่านั้นค่ะด้านนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ระบุว่าประเทศไทยนั้นไม่เหลือกฎเกณฑ์ให้ยึดถือแล้ว นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าแม้มีรัฐบาลแต่ไม่สามารถบริหารประเทศได้เพราะมีแต่ข่าวม็อบของนายสุเทพเทือกสุบรรณบุกยึดสถานที่ต่างๆหรือกาดทำร้ายร่างกายประชาชนแล้วใช้เงินปิดปาก อีกทั้งบังคับสื่อมวลชนให้นำเสนอข่าวม็อบเพียงด้านเดียวทำให้ต่างชาติไม่กล้ามาเยือนประเทศไทยเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นรัฐบาล และที่แปลกคือเมื่อก่อนนายสุเทพอยู่ในสภาอภิปรายทุกครั้งต้องกล่าวหาเสื้อแดงว่าเผาบ้านเผาเมืองแต่เมื่ออยู่นอกสภากลับประกาศเชิญชวนเสื้อแดงให้มาชุมนุมด้วย นายชูวิทย์ยังกล่าวต่อไปว่าประเทศอื่นๆเร่งจัดการเลือกตั้งเพื่อหารัฐบาลมาบริหารประเทศให้เดินหน้าแต่ประเทศไทยยังไม่รู้จะมีเลือกตั้งหรือไม่เพราะมีการขัดขวางการเลือกตั้งและเรียกร้องให้ทหารออกมาปฏิวัติรัฐประหาร นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ประธานวุฒิสภารีบทูลเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีภายในสองวันทำให้ประเทศไทยวันนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีรัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีและไม่มีกฎหมาย ด้านพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังทหารชี้แจงว่าทหารจำนวนสี่กองร้อยและตำรวจสองกองร้อยยังคงอยู่ในทำเนียบรัฐบาลไม่มีการถอนกำลังออกไปตามที่มีข่าว แต่การอนุญาตให้แกนนำม็อบประชาธิปัตย์เข้ามาใช้ตึกสันติไมตรีในการแถลงข่าวก็เพื่อลดการเผชิญหน้าหรือบุกรุกเสียหายยืนยันอนุญาตให้ใช้เฉพาะตึกสันติไมตรีเท่านั้นไม่ใช่พื้นที่ทำเนียบรัฐบาลทั้งหมดแต่อย่างใด ขอให้มั่นใจว่ากองทัพจะยังทำหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยโดยไม่เข้าข้างฝ่ายใด